โอเค น่าสนใจกว่าไหมครับ ผมว่าไปดูด้านนู้นไหมเอาวีเซอร์แรมสวยๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบูธ SilverStone นู่นเลยนู่นเลยหันไปนู่นเลยนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า SilverStone มีอะไร ใหม่ๆ น่าสนใจบ้างนะครับ ปีนี้รู้ว่ามี power ใหม่นะครับ ที่ได้คุยกันมาก่อนงาน แล้วก็มีเคสใหม่เคสที่ส่งไปผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ Primera นะครับ Primera พี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ที่ถ่ายรูปไปวันก่อนว่าแรงความแรงถึงชนะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูในบูธก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับไปผมค่อยรีวิวให้ดูนะครับ นิดนึงนิดนึง เขาเล่น วี อาร์ กันอยู่นะครับ นี่นี่นี่อารมณ์ วี อาร์ โอเค อ่ะตัดมาตัดมาเรามาดูที่ power supply นะครับ นะคนคงจะรู้จักดีนะครับ SilverStone บ้านเราชอบเรียกกันว่าหินเงินนะครับ ทีนี้ก็มีมาโชว์เยอะแยะนะครับ หลายโมเดลก็เป็นโมเดลเก่า แต่ก็มีของใหม่นะครับ ตัวที่เขาแนะนำมานะครับ จริงๆผมแอบเดินเข้ามาแล้วแหละเมื่อกี้มาถามแล้วว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ เป็น power ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ใหม่ เป็นประมาณแบบหนาแบบนี่นี่นี่อะไรเทียบนี่ครับแปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น แปดร้อย วัตต์ในเป็นอ่าแปดสิบพัทไทเทเนียม นะครับ จัดเต็มจัดหนักนะครับ ก็ สิบสอง โวลต์ single rail หกสิบหก แอมป์ก็เป็นไซส์เล็กขา mod นะครับเขาน่าจะชอบกันตัวนี้อ่าก็ไม่ได้มีแค่ แปดร้อย วัตต์อย่างเดียวนะครับก็มี เจ็ดร้อย วัตต์ นี่นะครับ มีฝาปิดด้วย นะครับสำหรับไม่ได้ใช้ป้องกันฝุ่น มีอะไรอีก ก็ เอส เอ็ม เอ็กซ์ เอส เอ็ม เอ็กซ์ ครับ ตัวเล็กมีมาใหม่นะครับ เป็น แปดสิบ พัทโกนะครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ บ้านเราน่าจะชอบกัน เพราะว่ามี ห้าสิบ ลงลงท้ายนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ ด้วยอันนี้ จริงๆมัน แปดร้อยถ้วนก็ได้นะครับ ก็นี่ยุคนี้ใครใช้การ์ดใหญ่ๆนะครับ สบายเลย เดี๋ยวใกล้ๆกัน เดี๋ยวก่อนจะดู power ตัวแรง นี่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 เคสเคสตัวเล็กนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว อาร์ วี แซด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ แต่ใส่ power ใหญ่ได้ นี่เลยตัวแรงนี่ครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรูปลง Facebook ไปแล้วถ้าเกิดใครเห็นนี่นะครับ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ไทเทเนียม อันนี้ราคาผมไม่กล้าถาม เดี๋ยวผมถามหน่อยดีกว่า You have any price? Average price?
Uh, not yet.
About not yet.
Not yet.
อ่านะครับราคาราคายังไม่ได้กำหนดนะครับ บางทีอาจจะต้องเติมเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งเหมือนที่ใครเซลก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น พันห้าร้อย วัตต์ไทเทเนียมนะครับ ก็ สิบสอง โวลต์เป็น single rail ตามสไตล์ของ SilverStone นะครับ ร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ สาย full modular ถอดสายได้หมดนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้ใส่สาย พี ซี ไอ Express ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เส้นนะครับ คิดว่าน่าจะรับ สี่ way Crossfire สี่ way เอส แอล ไอ นะครับ แล้วก็มี แปด pin สองหัวนี่ก็คือ ซี พี ยู อันนี้ ยี่สิบสี่ pin นะครับ แล้วก็นี่เป็น SATA นะครับ อ่า ทั้งหมด หก นอกจาก พันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้จะเป็น พันสองร้อย วัตต์นะครับ พันสองร้อย วัตต์จะเป็นแพลตินัมนะครับ ก็เหมือนเดิม single rail นะครับ ในตระกูล Strider เอส เอส ที นะครับ ได้ ร้อย แอมป์ full modular ตามแบบฉบับนะครับ ก็ ถ้าดูขนาดตัวจุดเด่นจุดเด่นอีกนิดนึงนะครับ ดูขนาดตัวมันจะค่อนข้างสั้นเทียบกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่ เรียกว่า ถ้าเกิด พันห้าร้อย วัตต์นี่ยาวมากนะครับ ยาวจนล้นเคสใส่ไม่ได้ โอเค พี เอส ยู ที่เหลือก็เป็น รุ่นที่เราเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ เหมือนอย่างเช่น ไทเทเนียมนี่นะครับไทเทเนียม แปดร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์ไทเทเนียม ตัวนี้ก็มีเข้าไปทำตลาดบ้านเราแล้วนะครับราคาผมยังไม่ได้รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ก็มีนะครับหาหาดูได้ อันนี้ก็เป็นของเกี่ยวกับ industrial นะครับ ในตลาดก็เหมือนกับที่ได้อะไรนะ มันเป็น Dual Power Supply นะครับ ก็เป็น backup ใครที่ใช้ colo หรือทำ Home Server ก็น่าสนใจนะครับ ตัวหนึ่งดับตัวหนึ่งก็ยังสำรองได้ เป็นขนาด ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ต่อตัวนะครับ โอเค เรื่อง power ผมว่าน่าจะแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดู มีอะไรกันต่อบ้าง ด้านขวามือนี่แวบๆเป็นเรื่องระบบเสียงนะครับ ก็นานแล้วนานแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งที่น่าสนใจนี่เลย นี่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 นะครับ เห็นมาหลายปี แต่ปีนี้น่าจะถึงเวลาสักทีหนึ่งนะครับ กล่องการ์ดจอ external นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยววิ่งให้ดูนี่นะครับ เพิ่ม ข้างในก็ใส่การ์ดจอแล้วก็มี power supply เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่กี่วัตต์ขึ้นอยู่กับการ์ดจอที่เราใช้ครับ เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ แค่ สอง เส้นนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นการ์ดจอล้วนๆ ส่วนเดี๋ยวให้ดูนะครับ
直接拉开就好了。
นี่ด้านข้างก็จะระบายความร้อนมีพัดลมมี power ด้านในนะครับ ก็ใส่การ์ดจอได้หนึ่งตัวใส่ power นะครับ ส่วนที่เห็นโลโก้ไหนละเมื่อกี้แวบๆนี่ครับ Gigabyte อันนี้ก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Gigabyte นะครับ You can remove อ่า yes good นี่เลยครับ power supply ก็ เอส เอฟ เอ็กซ์ แค่นี้เองนะครับ ก็คือใช้กับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปใครที่มี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็จัดได้เลยคราวนี้ คนที่มีโน้ตบุ๊กก็สามารถแรงได้แล้วนะครับ ใส่ยังไง โอเค วางไว้ก่อนนะครับ มันติดสาย อ่า ถัดมาตรงนี้เป็นพวกของ storage นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล กล่องตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้ผมเคยแจกไปแล้วหน้าเว็บนะครับ ก็เป็นอะไรนะ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง แท้ๆนะครับ ไม่ใช่ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ที่เป็น สามจุดศูนย์ เดิมที่แบบว่าแฝงกัน หลายๆคนชอบพูดนะครับ อันนี้ก็คือรองรับความเร็ว สิบ กิกะบิต per sec แท้ๆนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับหนึ่ง หนึ่งสล็อต แล้วก็มีรุ่นใหม่ของปีนี้นี่เลยครับ นี่ครับ มีฟังก์ชันมากขึ้น มีปุ่มใช้งาน ได้ฮาร์ดดิสก์สองตัว เอส เอส ดี สองตัว อ่า ที่เหลืออันนี้เป็น front panel ที่เป็นชาร์จ ชาร์จแล้วบอกบอกแอมป์ได้ด้วย บอกโวลต์ได้ด้วยว่าอุปกรณ์เราเท่าไหร่นี่เร่งพัดลม อันนี้ก็มันจะมี ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนตัว ตัวจอตรงนี้จะบอกว่าเวลาเราชาร์จมือถือนะครับ ขึ้นลงมากน้อยขนาดไหน อันนี้ผ่าน military grade นะครับ Mammoth Mammoth ก็กันฝุ่นกันน้ำนะครับ ผ่าน military grade ของอเมริกันนะครับ ไอ พี หกสิบห้า ส่วนด้านล่างก็เป็นเคส mini พี ซี เล็กๆนะครับ อ่า มีอย่างหนึ่งแวะมาตรงนี้แล้วนะครับ เกี่ยวกับขา colo ผมว่าน่าจะชอบเคสตัวนี้เลยนี่ครับ ซี เอส สามแปด นะครับ ซี เอส สามแปด ข้างหน้านี่เป็น Hot Swap นะครับก็ จะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือเป็น เอส เอส ดี นี่ครับถาดสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ได้เลยหรือว่าฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วหรือฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วนะครับก็จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ colo ก็ได้ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวแปลงนะครับเกี่ยวกับ storage ก็จะแปลงขนาด สามจุดห้า หรือ สองจุดห้า ได้หมดเลย เดี๋ยวผมว่ามาบูธ SilverStone เราไปดูเคสดีกว่านะครับ ทุกคนจะต้องนึกถึงเคส นี่เราดูข้างหลัง นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าจะเข้าไปได้ไหมตอนนี้มีคนดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเคส เดินอ้อมดีกว่าไปดูพัดลมก่อนนะครับดูดูนี่ นี่นี่นี่ การ์ดแปลง ยู เอส บี ต่างๆนะครับ เอ็ม ทู ตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อี เอ็ม ซี ยี่สิบ ที่มีทั้ง เอ็ม ทู SATA แล้วก็ เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี เมื่อกี้ถามเขาแล้วนะครับว่า NVMe ใช้ได้ไหม ใช้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ อี เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ประหยัดลงมานิดนึงเพราะว่ามีเฉพาะ อ่า พี ซี ไอ อี เอ็กซ์ สี่ อย่างเดียวนะครับ ไม่มี SATA adapter นะครับ ก็รองรับ NVMe เช่นกัน ส่วนนี่ก็จะเป็นแบบคนที่อยากมี ยู เอส บี Type C ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ก็ใช้ได้ทั้ง internal แล้วก็ internal แล้วก็ external นะครับ ถ้าคนที่อยากได้ ข้างล่างก็เป็นตัวแปลงเกี่ยวกับ S A R T mini S A R T นะครับ ผ่านมาตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ ยุคนี้ยุคของ ยู เอส บี Type C ทั้งหมดก็เป็น ยู เอส บี Type C Gen สองนะครับ ยู เอส บี แท้ๆเปลี่ยนเป็น อย่างอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้เปลี่ยน ยู เอส บี Type C เป็น LAN นะครับ ตัวนี้ก็เป็น hub charge นะครับ เปลี่ยน ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง อ่า ตัวนี้คือสาม Gen หนึ่ง ก็คือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่เราจดจำกันนะครับ ก็เป็น LAN ก็ได้หรือเป็น hub ก็ได้นะครับ มีรีโมทตัวใหม่มานะครับ เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับ ก็แค่เปิดเครื่องนะครับ จุ๊จุ๊อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เปิดเครื่องได้หรือว่า ปิดนะครับ รีเซ็ต อ่า นี่ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะเป็นการ์ด พี ซี ไอ Express แต่ตัวใหม่ไม่ต้องแล้วนะครับ ใช้ ยู เอส บี อันนี้มีด้วยนะครับ รู้สึกเริ่มลุยตลาดทุกอย่างนะครับ SilverStone เห็นเงินเรา เป็น car charge นะครับ power bank รถยนต์ นี่เลยครับแง้มๆนะครับ สาวๆ น่าจะมีติดไว้นะครับ เวลาแบตหมดขนาด เล็กนิดเดียวนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย Qualcomm สองจุดศูนย์ นะครับ Quick Charge เอารองรับ Quick Charge ของ Qualcomm ด้วยนะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถยนต์ได้นะครับ power bank อันนี้ก็ต่ออ่าเข้าที่นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับ Wireless Charge ซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับ นี่ตรงนี้จะมีให้ขั้วนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น mock up นะครับ ก็วางซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นได้ เพื่อให้คน Quick Charge นะครับ ดูอะไรต่อดี นี่พัดลมพัดลม นะมาตามมาตามมาครับพัดลม ครับอันนี้ SilverStone ขายกาแฟด้วยอันนี้ไม่ใช่นะครับก็มีพัดลม สิบแปดเซน สิบแปดจุดสอง นะครับ สิบแปดจุดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง อันนี้ครับตัวในตำนานคลาสสิกนะครับลมแรงมาก เอฟ เอ็ม หนึ่งสองหนึ่ง ยังขายจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็นี่เป็น เขาเรียกว่าพัดลมในตำนานเหมือนกันถ้าเกิด Computex หลายปีก่อนเราจะเห็น SilverStone โชว์ลูกโป่งลอยได้นะครับที่ลอยอยู่นิ่งๆแล้วไม่ไปไหนอ่านี่เป็นพัดลมแบบเป่าตัวเองครับผ่าน ยู เอส บี ก็ขำๆนะครับทำสวยงาม ก็มี heatsink นะครับ Argon Series ตัวนี้น่าสนใจนะครับเป็นพัดลม LED ทางทาง SilverStone ซึ่งปกติหาดูยาก แล้วก็บอกว่าอนาคต อาจจะเป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับจะเป็น ring เป็น LED นะครับเป็น แอล อี ดี อยู่ข้างในเขาไม่ได้ต่อไว้นะครับอ่าฮะแต่ตัวนี้เป็นมีอยู่แล้วแล้วก็มีชุดน้ำที่น่าสนใจนี่ครับ Tundra Series ตัวใหม่นะครับ Liquid Cooling เป็นผสมผสานนะครับตัวนี้จะดูว่าบางๆหม้อน้ำจะบางๆตรงกลางนี่หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร นะนี่คือ Thermo Thermal Electric นะครับหรือว่า Tech Tech Thermal Electric ก็คือ Peltier ที่เรารู้กันนะครับก็มีต่อไฟนะครับ Peltier ตรงนี้ก็เย็นก็ไม่ยังเป็น prototype ยังบอกยังบอกสเปคไม่ได้ที่ผมถามว่ามันกี่วัตต์จะเย็นได้แค่ไหนนะครับคาดว่าเร็วๆนี้ได้เจอกันก็น่าจะเย็นลง สี่ห้า องศานะครับถ้าเกิดใช้วัตต์ไม่เยอะถ้าเกิดเขาควบคุมเพื่อแบบจะได้ประหยัดไฟนะเพราะว่าสายไฟเส้นเล็กนิดเดียวก็มีสองขนาดนะครับมีพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับอ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบเซนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลสองตัวกับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลตัวเดียวนี่นะครับก็เป็น Peltier เหมือนกันนะครับเป็นผสมผสาน ยังไม่เสร็จครับถามรายละเอียดอะไรยังบอกอะไรมากไม่ได้นะครับ มีอะไรอีก แล้วก็มีตัวใหม่นี่ครับ พัดลมขนาด สิบหกเซนติเมตรนะครับหม้อน้ำหนาหม้อน้ำบางนะครับ slim ก็เป็นข้างบนเป็น เป็นเขาเรียกอะไร all in one นะครับนี่ครับหม้อน้ำพัดลมเป็นสีขาวนะครับมีกรอบมีพลาสติกก็น่าจะถูกใจกันสำหรับคนที่อยากได้แบบใหญ่ๆเงียบๆนะครับ โอเค นะวาง first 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 โอเค นี่แล้วก็ข้างบนก็เป็นพัดลม พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อ่าพัดลมขั้วสี่มิลมีตั้งแต่แปดเซนยุคนี้คงน้อยคนที่จะถามหามั้งครับแปดเซนตัวนี้ตัว เอฟ เอ็ม หนึ่ง ไอ เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งสองหนึ่ง ก็น่าสนใจครับเป็นแบบ slim นะครับแล้วก็มีสิบแปดเซนครับสิบสี่เซนอันนี้ก็สิบสองเซนครับรอบจะไม่สูงเหมือนกับตัวด้านนี้นะครับนี้ อันนี้ก็เป็น rack เซิร์ฟเวอร์อันนี้เดี๋ยวข้ามไปดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับเอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์เยอะๆครับงานด้านเซิร์ฟเวอร์ไม่เกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะครับ ต้องมันตกร่องนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเคส พี ซี เคสมีตัวใหม่มี พี เอส สิบสาม นะครับอันนี้ อาร์ วี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้เราได้รีวิวไปแล้วรายละเอียดน่าจะชัดเจนแล้วก็นี่ เอฟ ซี ศูนย์ห้า ครับก็น่าจะเห็นก็มี พี เอ็ม นี่ครับซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ Primera นะครับ Primera ก็คือแปลว่าที่หนึ่งครับมันมาจากภาษาสเปนแปลว่าอันดับหนึ่งแปลว่า first class อะไรอย่างนี้ครับก็มีตัวนี้ครับเป็นเคสเหล็กนี่มีหน้าต่างมาดูมาดูมี Windows นะครับ Windows Windows นี่ครับมี window You have version is no window? Not yet.
Yes, we will come with a window.
Uh, is a window and no window.
Yes.
อ่าครับก็มีให้เลือกทั้งแบบมีหน้าต่างแล้วก็ไม่มีหน้าต่างบางคนชอบแบบทึบๆชอบแบบมืดๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวต้นแบบอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่าจะมีสีขาวแล้วก็สีดำหรือบางทีอนาคตอาจจะมีหลากหลายสี colorful เพราะยุคนี้ยุค อาร์ จี บี ส่วนพัดลมเป็นไปได้ว่าอาจจะใส่พัดลม อาร์ จี บี มานะครับ SilverStone เริ่มลุยตลาดแสงสีกับเขาแล้วเหมือนกันนะครับ มาด้านนี้ฝาเคสหายแต่ยังไม่หายนี่เลยนะครับ เค แอล ศูนย์ เจ็ด เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้น silent แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ จะมีฝาปิด power supply แล้วก็ตัวฝาเคส นี่เลยครับฝาเคสจะมีตัวซับเสียงนะครับ ก็ช่วยดูซับเสียงให้มันเงียบๆก็เป็นฟองน้ำซับเสียงทั่วไปนะครับ แต่กับบ้านเราก็อาจจะมีปัญหานิดนึงเรื่องฝุ่นนะครับ อืมมาตัวนี้นะครับมาอีกตัวหนึ่ง อาร์ แอล ศูนย์ ห้า อาร์ แอล ศูนย์ ห้า ตัวนี้ก็วางอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เป็นเคสรุ่นใหม่ตัวใหม่นะครับ จากทาง SilverStone ซึ่งก็เป็นเคสขนาดเล็กราคาประหยัด จะมีสีรู้สึกว่าก็บอกว่าจะมีสีดำด้านๆนะครับ หรือสีออกเทาๆตัดด้วยนะครับกับสีแดง แต่ตอนนี้เดี๋ยวมีสีแดงเดี๋ยวหลัง Computex เจอกันตัวนี้ครับ และตัวนี้นี่เลยครับไฮไลท์ของงานของปีนี้ถ้าพูดถึง มันก็คือ Primera นะครับ หรือรุ่น พี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ครับมีสีขาวกับสีดำส่วนที่เอามาโชว์ในงานถ้าตัวสีดำนี้จะใส่พัดลมที่เป็น อาร์ จี บี ลองมาดูแล้วครับข้างหลังนี่ SilverStone มีพัดลม อาร์ จี บี แล้วนะครับนะฮะแต่ถ้าตัวนี้ยังเป็นสีเดียวนะครับ ก็ด้านหน้านะครับถ้าดูตัวสีขาว สีขาวด้านหน้านี่สามารถใส่หม้อน้ำได้นะครับ มีพัดลม สาม ตัว พัดลมขนาด สิบ สิบสี่ เซนนะครับสามตัว แล้วก็เรามาดูด้านในด้านในนี่ครับ ข้างหลังนี่สามารถติดหม้อน้ำได้นะครับอ่าหม้อน้ำขนาดไหนเท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบมิลพัดลม สาม ตัวนะครับ ข้างบนก็สามารถติดหม้อน้ำได้ ข้างหลังก็ติดพัดลม สิบสี่ เซนหนึ่งตัวนะครับ มีฝาปิด power supply เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็โอเคนะครับ มีสีขาว เขาบอกว่าสีที่ใช้ทำนี่เป็นสีเดียวกับที่ใช้ทำเปียโนนะครับ ก็น่าสนใจ มีรู้สึกมีจะเข้าไปมีเข้าไปขายบ้านเราแล้วนะครับ อันนี้เปิดตัวก่อน Computex เล็กน้อยก็ในงานนี้ก็เอามาโชว์กัน ตัวนี้ก็ อาร์ จี บี ประกอบเครื่องข้างในก็เป็นเมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ เพื่อให้เห็นถึง อาร์ จี บี ก็ของใหม่จากทาง SilverStone นะน่าจะเท่านี้นะครับ เราจะเน้นกันที่ของใหม่ๆ ส่วนหันมาด้านนี้ก็จะเป็นเคสเล็กๆ ซึ่งก็เคยเห็นกันจากปีที่แล้วนะครับ ก็ อาร์ วี แซด ศูนย์ สอง เค เอ็ม ศูนย์ แปด นะครับเป็นเคส เอช ที พี ซี อ๋อ มาดู วี อาร์ นิดนึงครับเขาบอกว่าบางทีอนาคต SilverStone อาจจะทำเครื่อง custom ขายนะครับ เครื่องสำเร็จรูปนี่เลยครับ เครื่องสำหรับ วี อาร์ เป็นตัวตัวต้นแบบนะอันนี้เป็นตัวต้นแบบไซในไซในนี่เขาบอกว่าเป็น เอ็ม แอล ศูนย์ เจ็ด วี อาร์ Prototype นะครับตัวต้นแบบ ก็ใช้เคส เอ็ม แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ เมนบอร์ด Maximus Impact นะครับการ์ดจอ เก้าแปดศูนย์ Ti ซึ่งก็ให้ผู้ที่เยี่ยมชมงานได้ทดลองเล่น วี อาร์ กันนะครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้เอามาโชว์เฉยๆตอนนี้ครับแต่อนาคตอาจจะมีขายนะครับ ก็เดี๋ยวหามุมมุมนิดนึง โอเค
Esta es la máquina que está jugando, ¿ves?
โอเค
Lo que el pibe está viendo, ¿ves?
โอเคครับ ก็สำหรับ SilverStone คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับกับของใหม่
En el arma.
ส่วนเรื่องของรีวิวนะครับตามของที่ได้ไปก็ตามที่บอกนะก็มี พี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นะครับ มี อาร์ แอล ศูนย์ห้า ซึ่งหลัง Computex นี้ก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับ รอชมกันดู แล้วก็เดี๋ยวอย่าพลาดวิดีโอนี้ เดี๋ยวมีของรางวัลฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเช็คดูใน Facebook จะเห็นว่าผมมี Raven Mini อยู่นิดนึงนะครับ มันคือ ยู เอส บี thumb drive ใครอยากได้ก็ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
What a silver, I mean.